การเดินทางไปมาหาสู่กันในสมัยก่อนนั้นค่อนข้างยุ่งยาก แต่ปัจจุบันนี้เราโดยสารโดยเครื่องบินทำให้ไปมาหาสู่กันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น วันนี้มาดูกันนะคะ
มาจากไอ้เมืองมิชิแกน
โอ้ค่ะ ก็เดินทางมาเจอกันพอดีที่นี่ก็นั่งเครื่อง
เออจะกลับบ้าน
ก็จะกลับเมืองไทย
จะกลับเมืองไทย
อันบ้านอยู่ไสเนาะค่ะ เมืองไทยน่ะ
บ้านอยู่สารคามอยู่อำเภอนาเสียด
บอกมากับมากับคุณยาย
มากับย่ายนี่แหละ
โอ้โอ้ดีจัง
มากับคุณยายค่ะ
อ่ะ เอาค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เคทีจะพาเพื่อนๆ มานั่งเครื่องบินจากอเมริกากลับไปไทยแลนด์นะคะอ่าโดยสายการบินนี่ไปถึงโน่นสามต่อด้วยกันมาดูกันนะคะ การเดินทางโดยเครื่องบินสมัยก่อนมีสายการบินตรงจากไทยถึงอเมริกาแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วต้องตั้งต้นจากที่ไหนมาดูกันค่ะ เคทีเริ่มต้นจากสนามบินในเมืองนอร์ฟอล์กนะคะ ยอร์กทาวน์เวอร์จิเนีย ต่อสายการบินนี้นะมาลงที่ท่าอากาศยานนูอาร์ครัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ อเมริกา
ห้องน้ำสะอาดมากเลย
นะประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะ มาลงที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ที่เมืองนูอาร์คค่ะ ท่าอากาศยานนูอาร์คอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของนิวยอร์กนะคะ เป็นสนามบินใกล้ๆเคียงกับนิวยอร์กประมาณห่างกัน สิบห้า ไมล์หรือ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เป็นประตูสู่สหรัฐอันดับที่ห้า อันดับหนึ่งก็คือ เจ เอฟ เค ลงจากเครื่องแล้วก็มาหาประตูทางออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องผ่านตมนะคะ ตอนนี้ เค ที อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ซี หนึ่งสองสาม United นะคะ จะไปโตเกียวค่ะ จะไปโตเกียวนาริตะ แล้วก็จะไปถึงบ้านเรานะคะ ผู้โดยสารรอนะคะ รอขึ้นเครื่องตรงนี้เยอะเลยนะคะ การเดินทางโดยเครื่องบินถ้าไม่รู้จักประตูไหน จะไปรอประตูไหนก็ลำบากเหมือนกันนะคะ ต้องเข้าใจต้องอ่านภาษาอังกฤษออกด้วยว่าจะไปรออยู่ที่เกตไหนหรือประตูไหน จะมีการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารต้องฟังให้ออกนะคะ ว่าสายการบินไหนจะบินตอนไหนเที่ยวไหน ต้องฟังให้เป็นนะคะ จะมีผู้โดยสารมาจากต่างเมืองมารอต่อเครื่องที่นี่นะคะ เพื่อจะไปที่สนามบินนาริตะโตเกียวค่ะ มาจากหลายสายการบินนะคะ มารอกันที่นี่ ด้านหลังจะมองเห็นเป็นลานกว้าง มีเครื่องบินขึ้นลงอยู่เป็นประจำนะคะ มีปลั๊กให้เราเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่ด้วยให้เรานั่งพักผ่อนได้สบายๆ
เขามีบริการให้เราเล่นเน็ตเล่นอะไรด้วยนะคะ
มีร้านอาหารร้านกาแฟให้เราได้สั่งดื่มได้
Last call for flight seven seven four to Orlando, going
ในระหว่างที่เตรียมเครื่องจะออกก็จะมองเห็นสายการบินอยู่ข้างล่างนะคะ ที่มีการขึ้นและลงอยู่เสมอ อันนี้เป็นสายการบินยูไนเต็ดค่ะของอเมริกา พนักงานบนเครื่องก็จะสาธิตการดูแลรักษาตัวเองในระหว่างเดินทาง สมมติว่าเกิดเหตุการณ์ขัดข้องก็สาธิตให้ดูว่าใช้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเดินทางไปไหนไปไหนผ่านอะไรบ้าง ดูจากแผนที่จะเห็น ต้นทางจากสนามบิน นูอาร์กนะคะ ปาที่นาริตะนะคะ ข้ามทวีปเลยนะคะ ดูจากแผนที่การบินของสายการบินของยูไนเต็ดค่ะ บินข้ามทวีปนะคะ ใช้เวลา สิบสาม ชั่วโมงกว่าๆนะคะ สำนวนไทยที่ว่ามาเหนือเมฆ หมายถึงมาหรือปรากฏขึ้นโดยไม่คาดหมาย เปรียบเปรยถึงการมีความคิดหรือชั้นเชิงเหนือผู้อื่น เกิดขึ้นโดยที่ผู้อื่นคาดไม่ถึง วันนี้เรามาดูกันนะคะ มีอาหารอร่อยๆให้ทาน มีภาพยนตร์ให้ชม นะคะ บนเครื่องบินนะคะ ตอนนี้เราเดินทางใกล้จะถึง เมืองนาริตะแล้ว บรรยากาศมองจากข้างบนลงมาข้างล่างจะสวยค่ะ มองเห็นทิวทัศน์ข้างล่าง มองเห็นรูป แผนถึงแล้วค่ะ ลงจอดแล้วค่ะ ลงจากเครื่องมาก็มาดูที่บอร์ดกระดาน ว่าจะไปเที่ยวไหนไปที่ประตูไหนเกตไหนนะคะ ตอนนี้มาถึงสนามบินนาริตะแล้ว มาดูไฟเที่ยวบินจะไปกรุงเทพ เช็คไฟแล้วต้องไปเกตสี่สิบสอง
Please come to gate twenty-six. Is everyone's been boarding one? Thank you.
ตอนนี้เคทีจะเดินหาประตูออกทางออกทางขึ้นเครื่องนะคะ ที่สนามบินนาริตะ นะคะรอเช็ค ขึ้นเครื่องกลับไทยค่ะ เออพอดีมาเจอคนไทยด้วยกันค่ะ คุณตาคุณตาแนะนำตัวเองหน่อยคุณตามาจากไหนนะคะ
อ่ามาจากครับเมืองไทย
อันบ้านอยู่ไสเนาะค่ะเมืองไทยน่ะ
บ้านอยู่สารคามอยู่อำเภอนาเสียด
บอกมากับมากับคุณยายมากับ
มากับย่ายนี่แหละ
ยายเหรอ
โอ้ดีจัง
มากับคุณยายนี่ล่ะ
อ่ะ เอาค่ะ เอาคุณตาซื้ออย่างก็บอกซื้อนะคะคุณตาซื้ออย่างก็
ว่าหนูนี่
คุณตาหนูมี
หนูนี่ หมื่นสา
อ๋อค่ะอำเภอ อยู่อำเภอนะอำเภอนาเชือกสารคามเนาะ
อำเภอนาเสีย แม่น
อ๋อ <laughs> เออดีใจดีใจค่ะค่ะ อ่าเป็นจังไดนะมาอยู่อเมริกาโดนโดนปานใดก็ค่ะ
ก็สี่เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
อ๋อมาอยู่นำ
เออเที่ยวสุดท้าย
มาอยู่นำไผเกาะ
มาอยู่กับลูกสาว
อ๋อค่ะเป็นจังไดอยู่พี่
มามา ก็ มันก็พออยู่อยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันนั่ง มันน่ะเว้า เว้าเป็น
บอกภาษาเขาบ่ได้บ่ไม่ได้อยู่
เว้าบ่ได้
โอ้ค่ะ
เว้าบ่เป็นนั่นแต่ว่า
<laughs> อ่า
มีแต่ลูกล่ะแปลให้
โอ้ค่ะค่ะ เออลูกเขย <laughs> เจอลูกเขยเพิ่นลูกเขยเพิ่นท่าทางดีดีค่ะขอบคุณค่ะคุณตา อันได้ไปเที่ยวทางไหนไกลอยู่บ่จ้า
โอ้ไปสุวรรณนี่ล่ะเที่ยวเที่ยวที่สามเที่ยวสุดท้ายแล้ว
อ๋อค่ะ
<laughs> เขา เขาออกวีซ่าให้ ให้สิบปี
อ๋อค่ะ เออเป็นจังไดบัดนี้มาอยู่นี่กับอยู่บ้านเฮาต่างกันจังใดค่ะ
มัน มันก็ต่างอยู่นั่นแหล้วมันมันแบบว่ามันมันเว้าเว้าบ่เป็นเนาะ
อ๋อค่ะ
บ่ได้ออกไปไสก็ส่วนมากก็ มื้อใดอั่นลูกได้หยุดงานจั่งได้ลูกจั่งได้พาไปเที่ยว
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
มักบ่ค่ะอเมริกามักบ่
มักอยู่ <laughs> บ่มัก
<laughs> เออ
มักจั่งซี้เดะ
เออ
มักแบบว่า อั่นเว้าเรื่องการเงินเนาะมันผิดกันกับบ้านเราหลายเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
เออ ร้อยหนึ่งจั่งซี้มันเป็นเงินบ้านเรามัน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 หลายบาทนั่นน่ะ
อืม
เออแต่ว่าเขาก็ใช้พี่เขาก็ใช้เงินเขานั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
ก็เลยดีเนาะ
เออแต่ว่าคันไปบ้านจั่งซี้เอ้า มัน คันสมมุติว่า คัน เขาต้องการนั่นอยากได้หยังทางบ้านทางหยังคันเรามีรายได้ดีดีก็พ่อแม่ก็อยากได้อยู่แต่ว่าเขาว่ามันเฒ่าแล้วเขา เขาบ่เอาหยังให้ดอก
อืมค่ะค่ะค่ะ
<laughs> เขาว่า มีแต่ส่งให้พ่อแม่กินบ่ให้อึดให้อยากเท่านั้น
เออ ค่ะค่ะดีเนาะเออ
อืม เขาบ่เขาบ่ลืมพ่อลืมแม่
บ้านนี้ จ้า
อืม
ก็เลยว่ามีโอกาสมายามลูกเนาะแล้วก็สิเมือบ้านเมือเมืองไทยเรา
แม่น
คันคันให้เลือกตาสิเลือกอยู่ไสอยู่เมืองไทยกับอยู่อเมริกา
มัน มันเรียกก็เรียกกันเรียกเอาสองทางแล้วทั้งพุ่นทั้งอยู่เมืองไทยก็มีลูกเนาะมีหลาน
อ๋อค่ะ
เอออยู่ทางไอ้อเมริกาก็ ไอ้ลูกสาวก็ ก็ลูกลูกพ่อเนาะ
ค่ะ
อืมเขาก็ได้ผัวอยู่พี่เขาก็มีลูกออกนำกัน อืมก็มีหลานเนาะ
อืม
อืม
ก็เลยห่วงทั้งสองทาง
ก็ ห่วงสองทาง
เออคันสิ
คัน คันบ่มีลูกสาวอยู่พี่นั่น บ่มีวาสนาได้มาหาเขาดอก
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
<laughs> โอ้คุณยายคุยโทรศัพท์อยู่
ยายคุยโทรศัพท์กับลูกสาวอยู่
โอเคค่ะค่ะค่ะอาจารย์จะอาตามสบายเนาะ
จ้าจ้า
เออเป็นว่าเขามาพ้อกันมื้อนี้เขาโชคดีเนาะพ้อคนไทยนำกัน
จ้า
มิชิแกนก็มามานิวยอร์กเนาะ
ค่ะค่ะ
ออกจากนิวยอร์กก็มาไอ้
อือหือ
ไอ้ญี่ปุ่น มา
ค่ะตอนตอนนี้เขาอยู่ญี่ปุ่นเขาอยู่เขาอยู่สนามบินนาริตะ
อืมเออ เออ
อยู่โตเกียวค่ะค่ะ
สิกลับอืมสิกลับบ้านเมืองไทยไปลงพุ่นละ สุวรรณภูมิพร้อมกัน
โอ้ค่ะค่ะ
เที่ยวบินเที่ยวเดียวกัน
จ้ะ
นี่ลูกสาว
โอ้ค่ะค่ะ
นี่ลูกสาว
เออ
ใส่แว่นตานะ
จ้ะจ้ะ
อืม นั่นน่ะ
โอ้เพิ่นได้ลูกเขยฝรั่ง
เออ
เที่ยวเรียนนะถ่ายรูปอยู่ตัวเห็นว่า
<laughs> นะคุณตามีคนบริการให้นะคะ จะขึ้นเครื่อง ลูกสาวของคุณตาจัดหารถเข็นให้มีพนักงานเข็นคุณตาไปขึ้นเครื่องได้สบายๆไม่ต้องกลัวหลงทางนะคะ แต่เคทีหลงทางค่ะ มาเข้ามาเช็ค gate ประตูผิดที่ พอรอเช็คแล้วไม่ได้ต้องรีบกลับไปหาประตูใหม่ เดินทางเกือบสองกิโลกว่าจะถึงที่หมายประตูใหม่ เหนื่อยเอาแรงเหมือนกัน ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเราไปไป flight เที่ยวบินไหน นะคะ สำหรับหน้าเบาะที่เรานั่งนะคะ ตรงจอคอมจะเห็นลูกศรชี้เครื่องบินถึงไหนถึงไหนแล้วใกล้จะถึงที่หมายแล้วยัง ถ้าเราสังเกตก็จะรู้ว่าเครื่องบินบินข้ามทวีปใกล้จะถึงที่หมาย แล้ว นี่แหละการต่อเครื่องนะคะ ถ้าเราดูไม่เป็นดู flight ไม่เป็นก็จะทำให้มีปัญหา เพราะว่าสายการบินจะมากรุงเทพมันมีหลายสาย มีหลายประตูเข้า ก็ไปเชื่อก็เดินตามอื่นมาก็เลยผิด เกือบไม่ทันเกือบตกเครื่องค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่บอกเช็คแล้วก็ต้องไปประตูนี้เคทีก็รีบจ้ำเลยค่ะ เกือบไม่ทัน นี่คือสาระดีๆที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการใช้เครื่องบินในต่างประเทศนั้นนะถ้าการมีการต่อเครื่อง ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ไม่ระวังเมื่อไหร่ไม่ไม่รอบคอบเมื่อไหร่ก็จะทำให้เสียเวลา นี่ไม่ดีอาจจะพลาดโอกาสตกเครื่องไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็จะเห็นมุมมองของคนไทยอีสานที่มีลูกนะไปมีครอบครัวเป็นชาวต่างชาติ ที่ชื่นชมลูกสาวแล้วก็ลูกสาวเป็นคนกตัญญูควรเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ เค ที ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ